วันนี้บังจะมาสอนวิธีการทำโค้กวุ้นด้วยขวดคริสตัลนะครับหรือว่าขวดน้ำดื่มยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับวิธีการทำเนี่ยเราจะสวมโค้กพี่บิ๊กแบบนี้นะครับย้ำนะครับต้องใช้ขวดโค้กพี่บิ๊กเท่านั้นหรือจะใช้โค้กขวดแก้วอันเล็กก็ได้นะครับแต่ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วครับวิธีการทำก็คือเราจะใส่ขวดโค้กพี่บิ๊กลงไปในขวดคริสตัลแบบนี้แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปแบบนี้นะครับนี่ หลังจากเติมน้ำแข็งไปครึ่งขวดขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เกลือเม็ดเติมลงไปแบบนี้นะครับนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับที่แขนมันบังครับเพราะว่าบังทำหลังกล้องครับนี่ ประมาณสักกำหนึ่งนะครับนี่เกลือประมาณกำหนึ่งแล้วก็เติมน้ำแข็งต่อไปครับ นี่เขย่าเขย่าด้วยนะครับตอนนี้น้ำแข็งมันจะแข็งแล้วนะครับ มันแข็งโป๊กเลยตอนนี้เนี่ยแล้วก็เติมเกลือแล้วก็เติมน้ำแข็งอีกทีหนึ่ง รวมทั้งหมดนะครับ ทำเป็น3ชั้นนะครับน้ำแข็ง3เกลือ2ครับแล้วก็เติมน้ำแข็งอีกรอบนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราหมุนไม่ไปนะครับเราต้องทำการเคาะแบบนี้นะครับหรือถ้าจะให้หมุนแบบง่ายๆนะครับ เราต้องทำการตบทำการเคาะให้มันแน่นนะครับนี่ ให้น้ำแข็งมันแน่นลงไปนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราหมุนไม่ไปนะครับนี่มันหมุนยากเนี่ยมันมีอีกวิธีนึงครับคือเราเติมน้ำเย็นลงไปครับ น้ำเย็นเนี่ยบางแนะนำให้ใช้น้ำที่ละลายจากในถังน้ำแข็งนะครับนี่อันนี้คือน้ำเย็นนะครับถ้าว่าเราใช้น้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำปกติเนี่ยน้ำแข็งมันจะละลายไวนะครับนี่ นี่ใส่น้ำเย็นลงไปแล้วก็ทำการหมุนครับ สำหรับเวลาในการหมุนขวดนะครับเราจะทำประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับนี่เราทำการหมุนแบบนี้นะครับแรกๆเนี่ยมันอาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำแข็งมันยังแข็งอยู่นะครับ หลังจากหมุนขวดไป1นาทีนะครับนี่ไอเย็นมันก็เกาะขวดข้างนอกแบบนี้เลยครับนี่มันเย็นจัดเลยครับเย็นจนติดลบเลยนะครับบางว่านี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการหมุนต่ออีกสักประมาณ5นาทีนะครับสลับกับการเติมน้ำแข็งด้วยนะครับถ้าหากว่าน้ำแข็งมันเริ่มละลายเนี่ยก็เทน้ำทิ้งนะครับแล้วก็เติมน้ำแข็งใหม่แล้วก็เติมเกลือด้วย ตอนนี้ก็ผ่านไป8นาทีเลยนะครับถ้าว่าใครแชมป์เนี่ยสามารถทำ5นาทีก็เอามาเปิดได้เลยครับตอนนี้นี่นะครับ บางคนเนี่ยนะครับ คือไม่ต้องรอให้มันเป็นวุ้นแบบนี้เปิดปุ๊บก็เป็นวุ้นได้นะครับภายใน5นาทีแต่ว่าของบังเนี่ยบังต้องการความชัวร์ครับบังก็เลย ทำต่อเนื่องจนมันแข็งเป็นวุ้นแบบนี้นะครับนี่อันนี้มันไม่เหมือนน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดเม็ดๆนะครับแต่อันนี้มันเป็นวุ้นครับมันนิ่มมากเลยครับนี่แล้วก็มันละลายไวด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับส่วนวิธีการกินเนี่ยนะครับบางขอแนะนำให้กินกับหลอดดีกว่านะครับมันจะง่ายกว่านะครับนี่ถ้าว่าเทใส่แก้วมันจะลำบากแบบนี้ครับ ต้องทำการเคาะเคาะแล้วก็ตบนะครับ วิธีการตบง่ายๆก็คือต้องตบท่านี้นะครับ ต้องเอียงขวด 45 องศา แล้วก็ทำการเคาะมุมๆแบบนี้ครับนี่ มันจะออกง่ายหน่อยนะครับ ถ้าว่าตบตูดมันไม่ออกหรอกครับนี่ แล้วนี่ก็คือวิธีการกินโค้กวุ้นที่ถูกต้องนะครับ ต้องใช้หลอดนะครับ